อือฮึ
ได้มีโอกาสเห็นการฝึกซ้อมของไมคอนกับพวกเอ่อบรรดานักเตะทั้งเยาวชนทั้งเอ่อเรื่องของชุดใหญ่บ้างไหมครับแล้วรู้สึกว่าเขาสู้กับพวกนั้นได้มากน้อยแค่ไหน
เอ่อจริงๆสำหรับไมคอนนะคะเป็นเอ่อเด็กคนหนึ่งของเราที่มีความมืออาชีพมากๆเขามีความรับผิดชอบแล้วเขามีเป้าหมายที่
อืม
อืม
แบบโอ้ชัดเจนมาก
อืม
แล้วเอ่อโดยเฉพาะเขามีคุณพ่อเป็นไอดอลด้วยเพราะฉะนั้นคุณพ่อทำอะไรหรือว่ามีระเบียบวินัยแบบไหนคือเขาก็แบบว่าเป๊ะแบบเนี้ยตั้งแต่เด็กๆเลยอะไรเงี้ยค่ะใช่ว่าก็มีจังหวะที่เป็นเด็กๆที่งอแงบ้างแต่ว่าเขารู้ว่าเป้าหมายเขาคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะก็ไปฝึกซ้อมที่นู่น
อืมอือฮึ
อืมอืม
ก็เขาลงไปด้วยหนึ่งความมั่นใจเขาพร้อมแล้วเขาก็กล้าเล่น
อืมอืมอืม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดเด่นที่ทำให้เขาแบบว่าสามารถอยู่ได้คือเขาก็บอกว่าเออพี่ครับมันก็มีบางวันที่อาจจะไม่ได้ดีนะหรือว่าผิดพลาดบ้างแต่ทุกคนก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเอาใหม่ลองใหม่
อ่าฮะ
คิดว่าความกล้าของเขาและความสู้ของเขาเนี่ยทำให้หลายๆคนยอมรับเขาได้ก็เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้ยินว่ามีโอกาสไปซ้อมกับชุดใหญ่หรือว่ามี
อือฮึ อือฮึ
อืม
อืม
โอกาสแม้กระทั่งลงไปอุ่นเครื่องกับทีมชุดใหญ่ก็ก็คิดว่าเขาก็ต้องสู้มากๆตรงนั้น
นั่น